สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้ได้อู้ยพี่น้อง ไส้กรอกเนื้อพี่น้อง แหนมตุ่มพี่น้องแหนมตุ่มแหนมตุ่ม
แหนมตุ้มจิ๋ว
ขาดบ่ได้พี่น้อง แจ่วปลาร้าของหญิงเป็ดแซ่บเวอร์พี่น้อง อันเจียวแมงดาพี่น้องของหญิงเป็ดแซ่บเวอร์พี่น้อง แล้วก็ส้มผักนะครับ เอาพี่น้อง ปลาแซ่บๆน้ำกันครับผม เอามาเข้าหัวก็ไปไว้จะฟังเดียวเท่าเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เออ
วางไว้กับลุงเลย
เออเธอจกเอาก็ได้มันนั่งดอก
เออ นี่จ้ะเขาเปิดก่อนลุงสา
เอา เอาเอาไปไว้พุ่นทั้งหมดจกเอากัน
นี่จ้ะเบิ่ง เออฮ้อน
เอาจกเอากันไปทั้งหมด
อิหยัง เอ้า
เป็นยัง
ลุงอะ
หยอกหยอก
เบิ่งเด้อกินบ่เบิด
หยอกหยอก เออเขาจะไปทั้งนี้คนละเครื่องจะบ่ยื้อเอาพี่น้องมา
นี่จ้ะ ไส้เออ
หอนหอนเด้อ เออ
ไส้กรอกเนื้อนะคะ ดี
ห้องไผ่ล่ะ
ไส้กรอกเนื้อของหนุ่ยเบียร์ค่ะ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่
เมื่อจะสั่นได้ไหม
อืม หอมหอม อือหือ
โอ้โหแน่นอนแน่นอนแซ่บๆพี่น้อง
อืม
หอน มาพี่น้องมานี่พี่น้องแต่นี่คือเจียวปลาร้าเด้อพี่น้องให้เบิ้งนะครับเด้อ นี่พี่น้อง ก็จะ มีอย.นะครับเริ่มบอกมีอย.นี่
อืม
ก็จะ
ซิวยังดี
ซีนมาแบบนี้เอา
ซิวหัน <laughs> แพ็คเนี่ย
ของดีก็ต้องเฮ็ดของดีตัวเนาะเพิ่นนี่ก็เฮ็ดดีๆตัวเนาะนี่พี่น้อง
โอ้โห โอ้โหยังหรู
นี่ บ่รู้ดอกบ่ได้ขึ้นลิฟต์มาหาเว้าไปเนาะ นี่พี่น้อง แต่ว่ามันมีปลาปลาร้าปลากระดีเป็นตัวนะครับโอ้พี่น้อง
ฉีกปลาแดกมัน
ผม สีก <laughs> ได้หน้าที่ที่ต้องสีกแล้วพี่น้อง สีกครับสีก อืมพี่น้อง
อื้อหือ
อืมหอม
กินนะ อืมอันนี้ก็มีเด้อจ้าบ่ได้มีอันเดียวเด้อจ้า
หอมพี่น้อง
<coughs>
อืม
แจ่วแมงดาค่ะ
หอม
บ่ได้มีแค่ปลาร้าโอ้นั่นปิว อันนี้ยังจากกินนะจ้านี่
จำสมปักน้ำ
แจ่วแมงดา แต่ว่าก็มีอันนี้
อืม จะบอกรสชาติให้พี่น้องมึง บอกเข้มเกินไป นัวนัว กลมกล่อมหอมปลาไหลอีสานสิหอมปลาแดกหอมนะพี่น้อง อืม สมัยแต่ก่อนเขาจะว่าผู้สาวนี่ห้ามสีปลาแดกแม่นนี่บ่
เป็นหยัง
แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสีดีก่อน แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นบ่ให้ผู้สาวโอ้ยพี่น้องมึงโอ้กินหลดมา
โอ้
พี่น้องแซ่บไหม
มันหยังคือบ่ให้ฉีกปลาแดก
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันสิบ่ได้ผัว แม่นบ่
ผักกาดจ้ะ แม่นบ่
อืม ครับ
กะหล่ำดาว
กะหล่ำดาว ผักกาดว่าซั้น
อืม สองคนเจ้ามาก
นี่จ้ะ ตอนนี้ อื
ครับอืม
มกรอบกรอบอ่ะ
เพื่อกระลำดาว
อืม
อืม เป็นไหนบ่ บ่หวานเนี่ย บ่หวานทำกระหล่ำไงเนาะ
อืมกรอบ
คือ กรอบกรอบ หัวแซ่บน้อง ใส่กรอกเนี่ยเพื่อน พี่น้องผู้ใดสนใจทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กรอกเนื้อ แพ็คละสองร้อยเท่านั้นพี่น้อง อืม
อืมก็มี
ครับ
แหนมตุ้ม มันจิ๋วหม้องใดปะใหญ่อะ <laughs> แหนมตุ้ม
ครับ พี่น้องเพิ่นมักถามผมมาว่า มีหยังแหน่
ว่ามัน
ผู้เจ้าเฮ็ดหยังกันหยังกันแหน่เพิ่นว่า
ว่ามันตลาดเนาะหลาย
แต่มีไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกหมูไส้กรอกวุ้นเส้น
อืมจ้ะ
แหนมตุ้มแหนมตุ้มพี่น้องแข็งๆนี่
อันนี้
เจียวปลาแดกเจียวปลาร้าแล้วก็เจียวแมงดาพี่น้อง
นะ
ส้มผักอืมเป็นต้น <laughs> เป็นไหน
ค่ะ อร่อย
อืม
อืม
อืม เป็นไหน
ค่ะ
เพิ่นคือเขา มันกา ผู้ใดมักเจียวแมงดา จัดเจียวแมงดาผู้ใดมักเจียวปลาแดกจัดเจียวปลาแดกพี่น้อง เจียวแมงดาเป็นตอนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนมีมีตอนแมงดาให้นำเด้ออืม
ค่ะ
อืม ผมกินไปแล้ว อันนี้มันเปิดแล้วผมกินไปแล้ว
บ่
อืม โอ้โห หอม หอมแมงดา อืม แซ่บมีแต่ผู้ว่าแซ่บนี่ อืม ว่าแซ่บทุกอย่างของนะ ลองเบิ่งพี่น้อง ไปติดบ้านลองเบิ่งง่ายๆบ่ต้องไปหากับข้าวบางเทื่อเฮาบ่ว่าง ซื้อไว้ คือปลากระป๋องนี่ ยามอยากก็เอามากิน น้ำส้มมั้ง อืม
ผู้ใดเคยซื้อไปแล้วมารีวิวให้เขาเจ้าฟังแหน่เนาะ
อืมมันมารีวิวตลอดแต่ว่าเขาบ่ได้เซฟมาเขาบ่ได้ก๊อปมา
บ่
อืม บ่อยากก๊อปดอกก๊อปเป็นหยัง มันหูอยู่แล้วเนาะ <laughs> คันบ่แซ่บก็สิกลับมาซื้อบ่ มาพี่น้องให้พี่น้องลองเบิ่งโลดลองเบิ่งเอาโลดนี่ อืมลองเบิ่งเอาเนี่ย
แน่นเนาะหั้น
ถ้าคนไม่ชอบดิบก็ไปทอดนะคะเอาไปยี่ยี่ยี่ทอดไข่ใส่ไข่เจียวเนี่ย
บ่
อืม ครับ
อือ
อืม
อิหยังนี่แจ่วลุงหนุ่ย โอ้ อุ๊ย ร้อนอะ โอ้โฮ ควัน
ครับ
หือ
เป็นไง อืม
หือ
อืม ครับ ก็อย่างนี้ ครับ เนาะ อืมบุกแจงลูก ครับ
มันก็แตก
อืมถามมันมึง
ก็แตก
อืม อืม น้ำต้มเนี่ย มันจะมันจะเฮ็ดใส่หนังหนังหนังหมู อืม อืม อร่อย หอม อันนี้ ผมใส่หม้อทอดเลยนะมันเอา บ่ได้อบลมร้อน ลองเบิ่ง แซ่บคือกัน
ฮะ
อืม ตายตายแซ่บครับ อืม แซ่บแบบออกมาได้เลยแหละ ลอง นี่ละนาบางม่วงนี่ละ นาบางม่วงนี่ละ กับนาบักขาม
ตุ๋ยกินอะ
ได้เบิดพี่น้องตอบโจทย์เลย ไม่ต้องไปปรุงยากถือไปรวด ตุ้ยบัดนี้กินแซ่บ พี่น้องอาจจะบ่เห็นผม กำลังจ๋าเนาะ ชอบ เห็นอยู่ลงคลิปของหน่วยเบียร์จะว่า ส่วนมากจะเป็นลงยิงเปียดนะพี่น้อง
อืม
ครับ ครับน้องจ๋า
ดอกดาว
อืม
อืมจะเอิ้นดอกดาว
อืม
กระดำดาว
แม่ม กระหล่ำดาว
มันหวาน
เห็นมัน หน่อยหน่อยน่ารักน่ารักดีก็ซื้อมา มันหวานอยู่บ่ หวานบ่
อืมจ้ะมันหวานอยู่
ลุงกินก็บ่หวานมาเถอะ
น่ะละหน่วยเปล่าจากกินหน่วยหน่อยตอนกินหน่วยใหญ่ก็บ่หวาน
บ่ ก็มีหวาน หวานกรอบ อืม ครับ อืม เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เนาะ ได้สนใจนะพี่น้องทักเข้ามาในเพจหรือว่าสิทิมละแอดไว้ข้างล่างไอ้แต่คอมเมนต์นะพี่น้องเนาะไส้กรอกเนื้อเนี่ยสิบลูกแพ็คละสองร้อยบาทนะครับไส้กรอกหมูสิบสองลูกแพ็คละสองร้อยบาทเหมือนกัน ไส้กรอกวุ้นเส้นเนาะพี่น้องเนาะห้าสิบลูกเนาะพี่น้องแพ็คละร้อยห้าสิบบาทแหนมตุ้มจิ๋วนี่แหนมตุ้มนี่ แพ็คหนึ่งมีสิบลูกเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน แจ่วปลาร้านะครับกระปุกละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ แจ่วแมงดา กระปุกละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ ส่วนส้มผักถุงละห้าสิบบาทพี่น้อง มันมีเจ้าของคู่กันพี่น้อง เนี่ย ทีมอะไรนึงเมื่อไรดอกมันแสบเบิร์ดสุยางพี่น้องนะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่แล้วก็ ดินเบียร์เซเบอร์ลองใจใจชาแนลน้ำเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ